Pattaya Hospitality Show 2025 ภายใต้ธีมการแข่งขัน Pattaya Rising เวทีการแข่งขันศิลปะการให้บริการนักท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมงานแสดงสินค้า โรงแรม ร้านอาหารและคาเฟ่ ครบวงจรในงานเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือหัวใจของเราก็คือเราต้องการจะพัฒนานะครับการบริการนะครับทางด้านต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเที่ยวชลบุรีมาพัทยาแล้วเนี่ยเกิดความประทับใจเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆก็คือมีการแข่งขันนะครับในเรื่องของคนโรงแรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางเชฟแม่บ้านสปาแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับอาหารต่างๆซึ่งตรงนี้แหละคือหัวใจในการให้บริการ
มองว่าโดยเฉพาะยิ่งพัทยาเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพึ่งพิงจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาฝีมือไม่ว่าจะเป็นคนในการบริการในแขนงต่างๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่จะเป็นมิติในการให้บุคลากรในการให้บริการทุกภาคส่วนได้มีโอกาสนะครับได้แสดงความสามารถแล้วก็เป็นการแข่งขันนะครับรวมถึงการพัฒนาฝีมือตัวเองด้วย
ปีนี้เรามีทั้ง Open นะคะ ก็คือเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าร่วมด้วย ไม่ใช่เฉพาะแต่คนโรงแรมเพื่อยกระดับมาตรฐานบริการ เพราะว่าหลายครั้งการบริการก็อาจจะอยู่ในร้านอาหาร หรือว่าร้านกาแฟหรือว่าร้านอื่นๆด้วย เราก็เลยเปิดการแข่งขันเป็น Open แล้วก็แต่ว่าบางการแข่งขันก็จะมีการจำกัดอายุนะคะ เช่น 18 ขึ้นไป ถ้ามันเกี่ยวกับแอลกอฮอล์